เปิดโลกอาถรรพ์เมื่ออิตาโดริยูจิต้องมาปราบผีปอบที่อยุธยา คำสาปโบราณกับการต่อสู้ครั้งใหม่ เสียงก้องกังวานและแสงว่าพร่างพลายพลันสิ้นสุดลง อิตาโดริยูจิลืมตาพรืบขึ้นมาอย่างงุนงง ร่างกายที่คุ้นชินกับความเจ็บปวดจากการต่อสู้ กลับพบว่าตัวเองนอนอยู่บนซากอิฐแดงเก่าแก่ ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาจนมองไม่เห็นท้องฟ้า เหนือเศียรพระพุทธรูปที่รากไม้รัดตรึงเอาไว้ ความชื้นของอากาศยามบ่ายอบอวลผสมกับกลิ่นดินและดอกไม้แปลกตา ยูจิกระเด้งตัวลุกขึ้น นี่มันที่ไหนกัน สุคุนะ เขาพึมพำก่อนจะกวาดสายตาสำรวจรอบกายที่เต็มไปด้วยเจดีย์ปรักหักพัง โบราณสถานสีทองผ่องอำไพอยู่ลิบๆ ราวกับหลุดเข้ามาในโลกแห่งเทพนิยาย แต่ความงดงามนั้นกลับถูกบดบังด้วยเงาอันเยือกเย็นที่เคลื่อนผ่านอย่างรวดเร็ว กรีดดาด เสียงกรีดร้องดังมาจากอีกทางหนึ่งของซากปรักหักพัง ยูจิไม่ลังเลที่จะพุ่งตัวเข้าไป ร่างกายพุ่งทะยานด้วยสัญชาตญาณของการช่วยเหลือผู้อื่น ความรู้สึกตื่นเต้นปนหวาดระแวงค่อยๆเข้ามาแทนที่ความสับสนในใจ มีใครต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่า เขากู่ร้อมถาม พลังคำสาปเริ่มปั่นป่วนอยู่ในตัว สภาพแวดล้อมที่นี่มันไม่เหมือนที่ไหนที่เขาเคยเจอเลยแม้แต่น้อย แต่เขาก็รับรู้ได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ทั้งเก่าแก่และมืดมิดกำลังคืบคลานอยู่ในเงามืดของเมืองโบราณแห่งนี้ ยูจิพบหญิงชราคนหนึ่ง นอนสั่นงันงกอยู่บนพื้นข้างสระน้ำ สายตาหวาดกลัวจ้องมองไปยังเงาดำทะมึนที่พุ่งหายเข้าไปในพุ่มไม้ ผี ผีปอบ หญิงชราพึมพำด้วยน้ำเสียงอันรวยแรง ก่อนที่หญิงสาวอีกคนจะวิ่งเข้ามาอย่างร้อนรน เธอมีใบหน้าเปื้อนฝุ่นและถือสมุดบันทึกไว้แน่น คุณยายไม่เป็นอะไรนะคะ คุณคืออิตาโดริยูจิใช่ไหมคะ เธอถามด้วยภาษาญี่ปุ่นที่คล่องแคล่ว แพรนักเรียนแลกเปลี่ยนที่บังเอิญเห็นยูจิในเหตุการณ์ประหลาดเมื่อครู่ สังเกตเห็นพลังงานบางอย่างรอบตัวเขา คุณดูไม่เหมือนคนปกติทั่วไปเลย แพรกล่าว พลางประคองหญิงชรา ที่นี่คืออยุธยาค่ะ เป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศไทย แพรเล่าคร่าวๆ ก่อนจะพาเขาไปหาปู่สมชาย หมอผีพื้นบ้านประจำหมู่บ้าน ปู่สมชาย ชายชราผู้มีรอยยิ้มอบอุ่น แต่ดวงตาฉายแววเฉียบคม จ้องมองยูจิอย่างพิจารณา หนุ่มน้อยผู้นี้มีพลังงานประหลาดไหลเวียนอยู่ในกาย ปู่สมชายกล่าวพลางลูบเคลาที่เจ้าเจอเมื่อครู่คือผีปอบ มันเป็นวิญญาณร้ายที่สิงสู่คนและกินเครื่องในของพวกเขา ยูจิรู้สึกหนาวสันหลัง ผีปอบเหมือนวิญญาณคำสาปหรอครับ เขาถามด้วยความสงสัย แต่ก็ยอมรับว่าผีปอบที่นี่ต่างจากคำสาปที่เขาเคยเจออย่างสิ้นเชิง ปู่สมชายพยักหน้า ใช่ แต่มันซับซ้อนกว่านั้นมาก ระยะหลังมานี้ ผีปอบอาละวาดหนักขึ้นผิดปกติ ราวกับมีบางอย่างปลุกมันขึ้นมา ปู่สมชายสรุปอย่างจริงจัง เราต้องหาสาเหตุให้เจอก่อนที่มันจะกลืนกินทั้งเมืองนี้ การออกสำรวจตามรอยผีปอบของยูจิกับแพรและปู่สมชายเริ่มต้นขึ้น ยูจิพยายามใช้พลังคำสาปโจมตี แต่กลับพบว่าผีปอบมีความเป็นนามธรรมและว่องไวเกินกว่าที่เขาจะรับมือด้วยกำลังอย่างเดียว แพร่คอยแนะนำยูจิเกี่ยวกับความเชื่อและวัฒนธรรมไทย คุณยูจิต้องเข้าใจก่อนว่าผีปอบไม่ใช่แค่ปีศาจแต่เป็นดวงวิญญาณที่ถูกสาปแช่งและมีความแค้นฝังลึก แพรกล่าวขณะเดินผ่านตลาดน้ำที่คึกคักไปด้วยคนและกลิ่นอาหารหอนกรุ่น ปู่สมชายสอนยูจิถึงการใช้พลังบุญและคาถาแบบไทย ยูจิพยายามทำตามอย่างทุลักทุเล สร้างความขับขันให้แพรเล็กน้อย คาถาแบบนี้มันได้ผลจริงๆหรอครับ ยูจิถาม แพรยื่นแกงเขียวหวานให้เขาชิม ลองดูสิคะ อร่อยกว่านี้ก็คงไม่มีแล้ว ยูจิพยักหน้ารับ รสชาติเผ็ดร้อนทำให้เขาสำลักเล็กน้อย แต่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่น่าสนใจ ขณะเดียวกัน ผีปอบก็ยังคงตามรังควานอย่างต่อเนื่อง มันปรากฏตัวในสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์หลายแห่ง ราวกับต้องการสื่อสารบางอย่าง ในที่สุดพวกเขาก็พบเบาะแสสำคัญจากศิลาจารึกโบราณที่วัดแห่งหนึ่ง ข้อความบนนั้นกล่าวถึงคำสาปจากหญิงสาวคนหนึ่งที่ถูกทรยศหักหลังเมื่อหลายร้อยปีก่อน ซึ่งพลังของคำสาปนั้นเริ่มฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง นี่มันไม่ใช่แค่คำสาปธรรมดา มันมีอะไรมากกว่านั้น ยูจิพึมพำด้วยความรู้สึกหนักอึ้ง การตามรอยเบาะแสจากศิลาจารึกนำพวกเขาไปสู่ป่าช้าเก่าที่ถูกทิ้งร้างมาหลายศตวรรษ แต่แล้วจู่ๆแพรก็ถูกเงาดำพุ่งเข้าใส่ ร่างของเธอเริ่มสั่นเทิม ดวงตาเบิกโพลง แพรยูจิกรีดร้องพยายามเข้าช่วยเหลือ แต่ผีปอบกลับแฝงตัวในร่างของแพรอย่างรวดเร็วทำให้เขาไม่สามารถลงมือได้อย่างเต็มที่ ปู่สมชายที่ปรีเข้ามาอย่างรวดเร็ว ใช้ไม้เท้าประจำกายปัดป้องเงาอาฆาตออกจากร่างของแพรอย่างเฉียบฉิว แพรล้มลงใบหน้าซีดเผือด มัน มันแข็งแกร่งขึ้นมาก แพรกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ยูจิรู้สึกถึงความผิดหวังในตัวเอง ฉัน ฉันช่วยเธอไม่ได้ เขาพึมพำด้วยความคับข้องใจ ปู่สมชายตบไหล่ยูจิเบาๆ อย่าเพิ่งหมดหวังหนุ่มน้อย ผีปอบเหล่านี้ไม่ได้ต้องการเพียงทำร้าย แต่พวกมันกำลังร้องขอความยุติธรรม ปู่สมชายพาเขาเข้าไปในอุโมงค์ลับใต้ป่าช้า ที่นั่นพวกเขาพบโครงกระดูกหญิงสาวพร้อมสมุดบันทึกเก่าแก่ฉบับหนึ่ง นี่คือแม่มดผู้ถูกทรยศ ปู่สมชายกล่าว คำสาปผีปอบทั้งหมดเกิดจากความเจ็บปวดของนางที่ถูกคนรักหักหลังและฆ่าทิ้งไว้ที่นี่เมื่อครั้งอดีต พลังงานของมันถูกปลุกขึ้นมาจากการรุกรานพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ยูจิเริ่มเข้าใจแล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ทางกายภาพ แต่เป็นการทำความเข้าใจความเจ็บปวดและให้อภัยวิญญาณอาฆาต ผีปอบนับร้อยนับพันเริ่มปรากฏกายโอบล้อมเขาไว้ที่ใจกลางป่าช้า ราวกับต้องการจะกลืนกินทุกสิ่ง ยูจิ แพรและปู่สมชายยืนหยัดเผชิญหน้ากับดวงวิญญาณร้ายเหล่านั้น เราต้องยุติความแค้นนี้ ยูจิประกาศด้วยความมุ่งมั่น เขารวมพลังคำสาปทั้งหมดที่เขามี แล้วรวมเข้ากับคาถาป้องกันที่ปู่สมชายและแพรรวมกันร่าย ยูจิใช้หมัดทะลวงปฐพีที่เต็มไปด้วยพลังบุญ พุ่งเข้าหาโครงกระดูกของแม่มดผู้ถูกทรยศ แทนที่จะทำลาย ยูจิกลับสัมผัสถึงความเจ็บปวดและความโกรธแค้นที่ฝังลึก เขาหลับตาลงและพยายามถ่ายทอดความเข้าใจและเห็นใจออกพร้อมกับพลังคำสาป จงเป็นอิสระ ยูจิร้องก้อง แพรเริ่มสวดบทสวดสรรเสริญอย่างสงบ ปู่สมชายใช้ไม้เท้าชี้ไปยังโครงกระดูก พร้อมกับคาถาปลดปล่อย ผีปอบนับร้อยตัวหยุดนิ่ง แสงสว่างสีขาวนวลเริ่มเปล่งประกายออกมาจากโครงกระดูก ก่อนที่มันจะสลายกลายเป็นละอองแสงลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า ความรู้สึกเย็นยะเยือกที่ปกคลุมอยุธยาพลันมลายหายไป ทิ้งไว้เพียงความสงบสุขที่กลับคืนมา ยูจิมองไปยังแพรและปู่สมชายด้วยรอยยิ้มกว้าง ขอบคุณที่สอนผมนะครับ ยูจิกล่าวด้วยความซาบซึ้งใจ แพรยิ้มตอบพลางยื่นกำไลหินมงคลให้เขา เก็บไว้เป็นที่ระลึกถึงอยุธยานะคะ ทันใดนั้นแสงวาบอีกครั้งก็ปรากฏขึ้น ยูจิรู้ว่าถึงเวลาที่เขาต้องกลับไปแล้ว แต่ในใจของเขา เขาจะไม่มีวันลืมประสบการณ์ครั้งสำคัญที่อยุธยาแห่งนี้เลย พลังงานแปลกใหม่ที่เขาได้เรียนรู้ สัญญาณเตือนถึงโลกที่กว้างใหญ่กว่าที่เคยรู้จัก และความผูกพันที่เกิดขึ้นในดินแดนอันงดงามแห่งนี้จะติดตัวเขาไปตลอดกาล